พระเยซู โปรดฟื้นฟูชีวิตฉัน ฉันไม่ต้องการจะเป็นเหมือนเดิม พระเยซูโปรดฟื้นฟูชีวิตฉัน ฟื้นหัวใจฉันให้ชื่นบาน ในชีวิตของฉันยังคง ล้มเหลวทุกวัน ต้องการพระองค์เข้ามาเปลี่ยนฉัน ทุกเช้าเย็น ปรารถนาจะเดินในทางแห่งความชอบธรรมของพระองค์ ขอเมตตาสัมผัสหัวใจ พระเยซู โปรดฟื้นฟูชีวิตฉัน ฉันไม่ต้องการจะเป็นเหมือนเดิม พระเยซู โปรดฟื้นฟูชีวิตฉัน ฟื้นหัวใจฉันให้ชื่นบาน ในชีวิตของฉันยังคง ล้มเหลวทุกวัน ต้องการพระองค์เข้ามาเปลี่ยนฉัน ทุกเช้าเย็น ปรารถนาจะเดินในทางแห่งความชอบธรรมของพระองค์ ขอเมตตาสัมผัสหัวใจ ในชีวิตของฉันยังคง ล้มเหลวทุกวัน ต้องการพระองค์เข้ามาเปลี่ยนฉัน ทุกเช้าเย็น ปรารถนาจะเดินในทางแห่งความชอบธรรม ของพระองค์ ขอเมตตาสัมผัสหัวใจ พระเยซู โปรด ฟื้นฟูชีวิตฉัน ฉันไม่ต้องการจะเป็นเหมือนเดิม พระเยซู โปรดฟื้นฟูชีวิตฉัน ฟื้นหัวใจฉันให้ชื่นบาน ในชีวิตของฉันยังคง ล้มเหลวทุกวัน ต้องการพระองค์เข้ามาเปลี่ยนฉัน ทุกเช้าเย็น ปรารถนาจะเดินในทางแห่งความชอบธรรมของพระองค์ ขอเมตตาสัมผัสหัวใจ ในชีวิตของฉันยังคง ล้มเหลวทุกวัน ต้องการพระองค์เข้ามาเปลี่ยนฉันทุกเช้าเย็น ปรารถนาจะเดินในทางแห่งความชอบธรรม ของพระองค์ ขอเมตตาสัมผัสหัวใจ ขอเมตตาสัมผัสหัวใจ ขอเมตตาสัมผัสหัวใจ
เอเมนครับสรรเสริญขอบคุณพระเยซูเจ้า ขอให้พระคุณความรักพระเมตตาสันติสุข ความชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้า ดำรงอยู่ท่ามกลางพี่น้องที่รักทั้งหลายนะครับ ขอบพระคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้พระคำของพระองค์ได้มาส่องสว่างกับเรานะครับ เป็นดังตะเกียงเป็นโคมส่องย่างเท้าท่ามกลางยุคที่มืดมิดนะครับ ให้เรามี พระคำ เพื่อที่เป็นน้ำนมฝ่ายสวรรค์ฝ่ายวิญญาณฝ่ายศักดิ์สิทธิ์เพื่อเราทั้งหลายจะเติบโต ในหนทางขององค์พระผู้เป็นเจ้า นะครับ พระคำในเช้าวันนี้ได้หนุนใจเราได้บอกกับเรานะครับในหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อที่ห้าได้บอกว่าและพวกท่านเองเป็นดั่งศิลาที่มีชีวิต จงรับการสร้างขึ้นเป็นพระนิเวศฝ่ายวิญญาณเพื่อเป็นปุโรหิตบริสุทธิ์เพื่อถวายเครื่องบูชาฝ่ายวิญญาณอันเป็นที่ชอบพระทัยของพระเจ้าโดยทางพระเยซูคริสต์ หนึ่งเปโตรบทที่สองข้อที่เก้า แต่พวกท่านเป็นพงศ์พันธุ์ที่ ทรงเลือกสรรเป็นพวกปุโรหิตหลวงเป็นชนชาติบริสุทธิ์เป็นประชากร อันเป็นกรรมสิทธิ์ของพระเจ้า เพื่อให้พวกท่านประกาศ พระเกียรติคุณ ของพระองค์ผู้ได้ทรงเรียกพวกท่านให้ออกมาจากความมืด เข้าไปสู่ความสว่างอันมหัศจรรย์ของพระองค์ เอเมนครับ ขอบพระคุณพระเจ้าพี่น้องที่รักทั้งหลายนะครับซึ่ง วันนี้ก็เราก็ได้เห็นถึงการที่ เราเองมีส่วนในน้ำนม นะครับฝ่ายวิญญาณนะครับที่พระองค์ทรง ต้องการที่จะเลี้ยงดูเรานะครับ และวันนี้ นะครับเราเอง เมื่อเราได้รับน้ำนมฝ่ายวิญญาณเมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้า นะครับพระองค์ก็จัดเตรียมเรานะครับให้เป็น ดังปุโรหิตฝ่ายวิญญาณนะครับ ในหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อที่ห้านะครับขอบพระคุณพระเจ้าฝ่ายวิญญาณคำนี้นะฮะ ได้ชี้ถึง เอ่อ เรียกเรียกว่าการที่พระองค์เนี่ยให้เราเป็นพระนิเวศฝ่ายวิญญาณเนี่ยเป็นเครื่องบูชาเป็นปุโรหิตคำว่าฝ่ายวิญญาณสำคัญจริงๆนะครับ ชี้ถึงศักยภาพของชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ที่พระองค์ทรง ประทานให้แก่เรา เพราะในปุโรหิตคำว่าปุโรหิตในพระสัญญาเดิมเนี่ย นะได้ชี้ถึงการที่เขามีชีวิตที่บริสุทธิ์เป็นอยู่ต่อเบื้องพระพักตร์ของพระเจ้าเสมอเพื่อที่จะทำการงาน ในการไม่ว่าจะทูลขอแทนไม่ว่าจะเป็นทำการงานที่บริสุทธิ์หลายสิ่งหลายอย่างเพื่อพลไพร่ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่มีชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ที่พระเจ้าทรงประทานให้แก่เราเลยนะฮะนะครับที่ไม่ว่าจะเป็นอธิษฐานเผื่อแทนผู้คนไม่ว่าจะเป็นอธิษฐานเผื่อคนทั้งหลายนะครับนี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงประสงค์ เรียกว่าฐานะที่บริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์และมีชีวิตที่เติบโตตรงนี้ก็คือ ถือว่า เราเองได้ถูกแบ่งแยกไว้ให้กับพระเจ้า นะครับในด้านนี้อัครทูตเปโตรท่านเองได้เขียนไว้นะครับโดย ผลพระวิญญาณก็ทำให้เราเห็นนะฮะว่า ในด้านการที่เราทั้งหลายเป็นดั่งศิลาที่มีชีวิตแล้วเราก็ได้ถูกสร้างขึ้น เป็นปุโรหิตหลวงนะครับ แล้วก็เป็นเป็นชนชาติที่พระองค์ เรียกว่าบริสุทธิ์และเป็นผู้ที่พระองค์ทรงเลือกสรร นะ นี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์ได้เปิดเผยให้กับเรา มองเห็นนะครับเป็นการเชื่อมโยงนะครับโดย มี ความศักดิ์สิทธิ์สูงส่งของพระองค์เข้ามา อยู่ท่ามกลางชีวิตของเราโดย เราทั้งหลายเป็นดุจดัง ปุโรหิตที่เป็น อาณาจักร ที่ขยายใหญ่ขึ้น ของพระเจ้า เพราะอะไรฮะเมื่อผู้คนเนี่ยที่เราได้ประกาศกิตติคุณมาเขาถูกเสริมสร้างนะครับ ก็เติบโตกลายเป็นศิลาที่มีชีวิตกลายเป็นปุโรหิต ใช่ไหมกลายเป็นผู้ที่เข้มแข็งฝ่ายวิญญาณกลายเป็นผู้ที่พระองค์ถือว่าเป็นกรรมสิทธิ์ที่ถวายพระเกียรติคุณของพระองค์ นะครับซึ่งเพราะว่าเขาได้ได้เป็นพยานเนี่ยในข้อที่ยี่สิบเก้าว่าเขาเองถูกพระเจ้านำออกจากความมืดเข้าสู่ความสว่างอันมหัศจรรย์ของพระเจ้า ขอบพระคุณพระเจ้านะตรงนี้ให้เราเห็นถึงการที่พระเจ้าเนี่ยทรงยิ่งใหญ่ แล้วก็พระองค์ทรง แต่งตั้งเราไว้นะครับเพื่อเป็น ทำการงานถวายเกียรตินะครับสง่าราศีพระองค์ นะครับแล้วก็ชีวิตนิสัย แล้วก็ดำเนินชีวิตที่เชื่อมโยงกับ ชีวิตศักดิ์สิทธิ์ที่พระองค์ทรงกระทำก็พงเป็นวิหาร ฝ่ายวิญญาณนะครับเราทั้งหลายก็เป็นวิหารฝ่ายวิญญาณที่เป็นดัง กลุ่ม ชนพลไพร่ ที่เป็นผู้ที่ทำกันเป็นการงานที่ยิ่งใหญ่การงานเป็นหนึ่งเดียวที่สำแดงความเป็นหนึ่งเดียวของปุโรหิตนี้เพื่อเพื่อแบ่งแยกไว้ให้เป็นของพระเจ้าไว้ให้เป็นสิ่งของบริสุทธิ์ของพระเจ้า พระคัมภีร์จึงบอกว่าเป็นประชากรเป็นกรรมสิทธิ์ของพระเจ้าเป็นชนชาติบริสุทธิ์ เพื่อเพื่อจะประกาศพระกิตติคุณพระเกียรติคุณของพระเจ้า นะครับตรงนี้ก็คือ ด้านฝ่ายวิญญาณก็คือเราถูกก่อสร้างขึ้นเสริมสร้างขึ้น ที่เขียนจดหมายทั้งสองฉบับนะครับก็คือ ท่านเองท่านเปโตรไม่ได้เขียนไปถึงคริสตจักรนะครับ นะครับเพราะว่าได้กล่าวเน้นถึงการดำเนินชีวิตของการดำเนินชีวิตในด้านส่วนรวมก็คือเป็นกลุ่มชนขนาดใหญ่ของพระเจ้า นะครับที่ผู้เชื่อทั้งหลายเนี่ย ต้องมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน นะครับแล้วก็ในข้อห้าตรงนี้นะนะท่านเองไม่ได้ใช้คำว่าคริสตจักรนะฮะแต่ท่านใช้คำว่าพระวิหารฝ่ายวิญญาณ นะครับแล้วก็ปุโรหิตนะครับเป็นปุโรหิตนะครับเป็นปุโรหิตหลวงก็คือเป็นปุโรหิตกลุ่มชนใหญ่ขึ้นขยายใหญ่ขึ้นเป็นปุโรหิตหลวง นะครับเป็นปุโรหิตที่ใหญ่นะครับคำว่าหลวงแปลว่าใหญ่มากของพระเจ้าขยายใหญ่เป็นกลุ่มใหญ่ของพระเจ้าไม่ใช่การดำเนินชีวิตฝ่าย วิญญาณที่เป็นเอกเทศนะครับแต่เป็นปุโรหิตหลวง นะครับเป็นปุโรหิตใหญ่นะครับที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเป็นกลุ่มชนใหญ่ ขนาดใหญ่ไม่ใช่เป็นปุโรหิตที่เป็นเอกเทศโดดเดี่ยวมีประสงค์ที่พระองค์มีประสงค์ที่จะให้ชีวิตฝ่ายวิญญาณก็คือพระองค์ทรงมาประทับอยู่ในเรานะครับซึ่งเราทั้งหลายก็เป็นหนึ่งเดียวกันกลายเป็น กลุ่มปุโรหิตใหญ่นะครับปุโรหิตหลวงของพระเจ้าคือกลุ่ม กลุ่มที่ใหญ่มาก นะครับสำหรับถ้อยคำนี้นะครับเพื่อที่จะมาสำแดงและปฏิบัติพระเจ้าในความสว่าง อย่างอัศจรรย์ที่พระองค์ทรงนำเราจากความมืดเข้าสู่ความสว่าง ขอบพระคุณพระเจ้านี่คือสิ่งที่การบังเกิดใหม่นะครับก็ส่งผลนะครับสำคัญฝ่ายวิญญาณนะครับซึ่ง สามขั้นตอนก็คือมีการบังเกิดใหม่แล้วก็มีการเติบโตแล้วก็ได้รับการ ดูแลจาก พระเยซูเจ้าการเลี้ยงดูจากพระองค์ นะครับในด้านฝ่ายวิญญาณแล้วก็เพื่อที่จะร่วมกัน เสริมสร้างผู้คน ให้เติบโตในด้านฝ่ายวิญญาณนี่ก็คือสิ่งที่การงานที่เป็นลำดับนะครับดังนั้นเองฝ่าย ชีวิตที่เรียกว่าพระวิหารฝ่ายวิญญาณที่ได้ใช้คำนี้นะฮะบอกว่าเราเป็นพระวิหาร ของพระองค์นะครับหรือเป็นพระนิเวศฝ่ายวิญญาณเนี่ยเป็นปุโรหิตหลวงเนี่ย ตรงนี้ก็คือ เป็นการงานแห่งความ หมายเป็น เป็นเรื่องของฝ่ายวิญญาณที่พระองค์ทรงต้องการให้เราทั้งหลายเนี่ย เป็นผู้ที่ถูกแบ่งแยกไว้ให้เป็นของพระองค์เหมือนกับในพระสัญญาเดิมเนี่ยพระองค์แบ่งแยกเขาให้มาเป็นชุมนุมชนเป็นกลุ่มชนของพระเจ้ามานมัสการพระเจ้าร่วมกันเพื่อปฏิบัติพระเจ้าร่วมกัน นี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรง เรียกเราว่าเป็นผู้ที่ บริสุทธิ์เป็นชนชาติบริสุทธิ์นะไว้ให้กับพระองค์เป็นประชากรที่เป็นกรรมสิทธิ์ของพระเจ้า นะครับในด้านการแบ่งแยกไว้ให้กับพระองค์ นะครับนี่คือการการงานการรับใช้ที่เจาะจงขอบพระคุณพระเจ้าในในตรงนี้นะฮะที่เราทั้งหลายเห็นว่าพระเยซูเจ้าเนี่ยก็คือช่องทาง นะครับที่ เป็นในการถวายเครื่องบูชาฝ่ายวิญญาณแด่พระเจ้าพระเยซูเจ้าเป็นศูนย์กลางเป็นช่องทางที่พระองค์ทรงกระทำอยู่ทุกวันนี้ ในตัวของเรานะครับเพื่อเราทั้งหลายจะเป็น ที่ ถวายแด่พระเจ้านะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะสิ่งที่ถวายแด่พระเจ้าเนี่ยก็เป็นสิ่งที่มาจากพระเยซูเจ้าเท่านั้นเพราะอะไรฮะ อัครทูตเปาโลเนี่ยได้ถวาย พระคริสต์แด่พระเจ้าน้องจำได้ไหมฮะอัครทูตเปาโลได้กล่าวไว้นะครับท่านเองได้ถวายพระคริสต์แด่พระเจ้า ถวายพระคริสต์แด่พระเจ้าหมายถึงว่าถวายตัวของท่านเองและถวายคนทั้งหลายแด่พระเจ้าก็คือถวายพระคริสต์แด่พระเจ้าท่านได้พูดคำหนึ่งใช่ไหม ดังนั้นเองเครื่องบูชาฝ่ายวิญญาณตรงนี้นะครับก็คือ ผู้ผู้เชื่อทั้งหลายเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงมีการดำเนินชีวิต ถอดแบบตามอย่างพระฉายาของพระบุตรหัวปีก็คือถอดแบบตามอย่างพระฉายาของพระคริสต์เขาก็เป็นพระนิเวศฝ่ายวิญญาณ เป็นทั้งที่อธิษฐานเป็นทั้งที่วิงวอนเป็นที่ทูลขอแทนเป็นที่ ทำการงานฝ่ายวิญญาณสู้รบศัตรูสู้รบผีมารซาตานสู้รบสิ่งต่างๆรอบด้านที่เป็นปัญหามากมายเพื่อคนคนใหม่คนเก่าคนทั้งหลาย นะครับนี่คือการการงานฝ่ายวิญญาณในยุคพระสัญญาใหม่ตามแผนการของพระเจ้าเนี่ย ก็ มีหนึ่งก็คือพระคริสต์ผู้นี้ซึ่งเป็นความ จริงนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวและเป็นเครื่องบูชาทั้งปวงที่ ในพระสัญญาใหม่ที่ ทั้งหมดในทั้งเล่มของพระสัญญาใหม่คงเป็นเครื่องบูชาหนึ่งเดียว นะครับเป็นศูนย์กลางเป็นความเที่ยงแท้เป็นความจริง นะครับคือในใน ในพระสัญญาเดิม ก็คือเหมือนกับ เป็นพระคริสต์ เป็นในด้าน แกะปัสกาเป็นในด้านทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเครื่องเผาบูชาเครื่องธัญญะ เครื่องธัญบูชาเครื่องบูชาสันติสุขแล้วก็เครื่องบูชาไถ่บาปเครื่องบูชา ไถ่การ ล่วงละเมิด นะครับ แล้วก็ คนบาปทั้งหลายเนี่ยก็ได้รับการช่วยให้รอด โดยการประกาศพระกิตติคุณ ของเราในวันนี้ เหมือนกันกับการที่ในพระสัญญาเดิมได้มีการถวายเครื่องบูชา นะครับทุกสิ่งแต่พระเยซูเจ้ากลายเป็นหนึ่งเดียวที่เราทั้งหลายกระทำและคนบาปคนบาปที่เราไปประกาศเนี่ยเขาได้ต้อนรับพระเยซู ซึ่ง หมายถึงว่าพระองค์เนี่ยผู้เป็นผู้ช่วยให้รอดเนี่ยเขาต้อนรับพระกิตติคุณซึ่งถูกถวายให้เป็นอวัยวะของพระกายเขาเองผู้เชื่อใหม่ก็ได้ถูกถวายให้กับเป็น กายเป็นอวัยวะของพระกายของพระคริสต์ก็หมายถึงว่าถวายให้พระคริสต์และก็คือหมายถึงว่าคนเหล่านั้นเปลี่ยนแปลงจนกลายเป็น ดั่งพระฉายากลายเป็น พระคริสต์นะครับที่ขยายใหญ่ขึ้นในตัวเขาก็คือถวายพระคริสต์แด่พระเจ้าที่อาทูเปาโลได้กล่าวไว้นะครับดังนั้นเองร่างกายของเราคำสรรเสริญของเราการประกาศกิตติคุณของเราการกระทำเพื่อพระเจ้าของเรานะครับทุกอย่างนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็คือเป็นการที่ถวาย แด่พระเจ้านะครับเหมือนในพระสัญญาใหม่ เอ้ยเหมือนในพระสัญญาเดิมขอไปเหมือนในพระสัญญาเดิมแต่พระสัญญาใหม่ก็คือเราถวายผู้คนก็คือเรากำลังถวายให้ผู้คนเติบโต นะครับ กลายเป็น ศิลาและเมื่อการ การเปลี่ยนแปลงเป็นศิลาเข้มแข็งกลายเป็นปุโรหิตหลวงนะครับก็คือเป็นกลุ่มชน ปุโรหิตการงานของปุโรหิตนะครับกลุ่มปุโรหิตนะครับแล้วก็มีชีวิตที่ดำเนินชีวิตชีวิตที่ เป็นขนานคู่ไปกับกษัตริย์ นะครับ ดังนั้นเองกษัตริย์ฝ่ายสวรรค์คือพระคริสต์นั่นเองเราทั้งหลายก็ดำเนินคู่ขนานกับ กษัตริย์ฝ่ายสวรรค์เดินเคียงบ่าเคียงไหลพูดง่ายแล้วก็เดินอย่างคู่ขนานด้วยสิทธิอำนาจที่พระองค์ทรงประทานให้ทั้งปุโรหิตกษัตริย์มีความเท่าเทียมกันนะในพระสัญญาเดิมในด้านในด้านต่างๆนะครับเมื่อสมัยสมัยพระสัญญาเดิมไม่มีไม่มีกษัตริย์ก็ใช้ปุโรหิตนะครับเป็นกษัตริย์นะครับก็คือทั้งสองนี้มีความเกี่ยวโยงกันนะในฐานะที่อาณาจักร นะครับ เราทั้งหลายเนี่ย ทุกอย่างนะพระองค์ทรงเลือกสรรเรานะครับแล้วพระองค์ก็ ให้เราเป็นกลุ่มปุโรหิตนะครับในอาณาจักรของพระองค์เพื่อ มีชีวิตที่บริสุทธิ์เป็นชนชาติบริสุทธิ์ของพระเจ้านะครับเป็นชนชาติแห่งปุโรหิตนะครับในฐานะที่ ด้านหนึ่งเป็นพลไพร่นะครับเราก็คือทรัพย์สมบัติของพระเจ้าแล้วก็พระองค์ก็ซื้อเรามาเป็นพิเศษแล้วก็ครอบครองเราไว้ นะครับเพื่อที่จะให้เราเป็นทรัพย์สมบัติที่อัศจรรย์ของพระองค์ นะครับพงศ์พันธุ์ที่ถูกเลือกสรรไว้เนี่ย ชี้ถึงการสืบเชื้อสายจากพระเจ้านะครับพระคัมภีร์ถึงว่าท่านเป็นประชากรเป็นชนชาติวิสุทธิ์ที่เป็นกรรมสิทธิ์ที่พระองค์ทรงเลือกสรรไว้เนี่ยนะครับก็คือเล็งถึงว่าเราเป็น สืบเชื้อสายจากพระเจ้านะครับเป็น ระบบกลุ่มปุโรหิตนะครับอย่าง เมลซีเคเดกนะครับก็คือกษัตริย์ในเวลานั้นนะครับก็ชี้ถึงการปฏิบัติที่เรามีต่อพระเจ้า นะครับที่เราปฏิบัติพระเจ้าซึ่งเป็นกษัตริย์ฝ่ายสวรรค์ฝ่ายวิญญาณฝ่ายศักดิ์สิทธิ์สูงส่งเลอเลิศ นะอาณาจักรก็แบ่งแยก เราทั้งหลายให้บริสุทธิ์เราก็ดำเนินชีวิตในกลุ่มชนของพระเจ้าท่ามกลางพลไพร่ของพระองค์นะครับแล้วก็ดำเนินชีวิตร่วมกันกับพี่น้องนะครับ เพื่อพระเจ้า นี่คือสิ่งที่เราเป็นอยู่นะฮะและก็พลไพร่หรือว่า คนของอาณาจักรของพระองค์ก็ถูกซื้อมาด้วย ทรัพย์สมบัติ ซึ่งก็ชี้ถึงสิ่งที่ล้ำค่าโดยโลหิตของพระองค์พระองค์จ่ายราคาเรา นะครับซื้อเราไถ่เราพ้นจากอำนาจแห่งความมืดมาสู่ความสว่างอันอัศจรรย์ของพระองค์ นะครับโดย ทรัพย์สมบัติล้ำค่าตรงนี้ก็คือพระองค์ซื้อเรามาโดยทรัพย์สมบัติก็คือการตายแทนนะครับสำหรับพระเจ้านี้คือเราทั้งหลายเห็นสิ่งที่เหล่านี้นะครับก็คือทุกอย่างล้วนอยู่ใน แง่ของความหมายในส่วน ด้านส่วนรวม นะครับเพราะว่า เราทั้งหลายเนี่ย จึงต้อง เสริมสร้างทุกคน ดูแลทุกคนร่วมกัน นะครับดูแลทุกคนร่วมกันนะครับ เพราะว่าทุกด้านรอบด้าน ในชีวิตฝ่ายวิญญาณในท่ามกลาง ธรรมิกชนวิสุทธิชนเนี่ย ล้วนแล้วแต่ทุกคนจะต้องช่วยกัน นะครับจึงเรียกว่าท่านทั้งหลายเป็นชนชาติบริสุทธิ์เป็นกรรมสิทธิ์ของพระเจ้าเป็นกลุ่มปุโรหิตหลวง นะครับนี่คือ ในบางบางฉบับใช้คำว่า กลุ่มปุโรหิตนะครับ แต่ว่าบางฉบับก็ใช้คำว่า พวกปุโรหิตหลวงหมายถึงว่าเป็นกลุ่ม ขนาดใหญ่ นะครับที่เป็นปุโรหิตหลวง นะครับนี่คือสิ่งที่ในฐานะที่พงพันธุ์ที่ถูกเลือกสรรไว้เราเราเป็นแหล่งกำเนิดที่ อยู่ในพระเจ้า นะครับเราก็เป็นกลุ่ม ปุโรหิตหลวง นะครับเป็นปุโรหิตหลวง นะครับดำเนินชีวิตฝ่ายสวรรค์นะครับอย่างกษัตริย์ฝ่ายสวรรค์ นะครับนี่คือชี้ชี้ถึงสถานการณ์ที่เป็นปุโรหิตของเรานะก็คืออยู่ฝ่ายกษัตริย์ฝ่ายสวรรค์ เหมือนอย่างที่สถานสถานภาพของพระเยซูเจ้าเนี่ยองค์พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ฝ่ายสวรรค์ทั้งเป็นทั้งมหาปุโรหิตใหญ่นะครับของเราก็คือเป็น มหาปุโรหิตที่ สูงส่งเหมือนเมลคิเซเดกนะฮะนะครับ ที่เป็นปุโรหิตที่นิรันดร์ นะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญมากเราก็คือเป็น เป็นอาณาจักรที่ถูกแบ่งแยกไว้ให้บริสุทธิ์เป็นของพระเจ้าเป็นพลไพร่ที่พระองค์ซื้อมาด้วยทรัพย์สมบัตินะครับของพระองค์ ที่แบ่งแยกเราไว้ให้เป็นของพระองค์ให้อยู่ในกลุ่มชน ของพระองค์นะครับแล้วก็ เนื้อแท้ตรงนี้ก็คืออาณาจักรนั้นก็คือพลไพร่เนี่ยนะครับได้ถูกซื้อมาโดยทรัพย์สมบัติคำคำคำนี้ก็คือภาษากรีกมีค่าเท่ากับ สำนวนที่ อยู่ในภาษาเฮบรูนะครับภาษา เฮบรูได้ชี้ถึงเป็นในว่าคือทรัพย์สมบัติบางอย่างนะครับขอบพระคุณพระเจ้า ในพระคำ ติตัสนะฮะที่อัครทูตเปาโลได้กล่าวไว้นะครับบทที่สองข้อที่สิบสี่เนี่ย พลไพร่ที่พิเศษตรงนี้ก็คือเป็นเป็นสมบัติที่เฉพาะเจาะจงนะครับที่อัครทูตเปาโลได้กล่าวไว้ นะครับอัครทูตเปาโลได้กล่าวตรงนี้ในติตัสเนี่ยก็คือนี่เป็นสำนวนที่ ที่ยืมมาจากพันธสัญญาเดิมเพราะว่าในเฉยธรรมบัญญัติบทที่เจ็ดข้อที่หกได้กล่าวไว้ นะครับ แล้วก็บทที่สิบสี่ข้อที่สองก็ได้พูดไว้เหมือนกันและเฉยธรรมบัญญัติบทที่ยี่สิบหกข้อที่สิบแปด ตรงนี้ชี้ได้ชี้ถึง พลไพร่เนี่ย ให้เราเห็นนะว่าเป็นพลไพร่พิเศษ ที่เป็นทรัพย์สมบัติล้ำค่าของพระองค์ น้องจำได้ไหมพระองค์แต่งตั้งเมื่อเขาอพยพออกไปพระองค์ก็แต่งตั้งมหาปุโรหิตนะครับอาโรนใช่ไหมครับ ทั้งตระกูลของอาโรนนะครับเป็นสิ่งที่ล้ำค่ามาก ตั้งแต่ในอพยพด้วยนะครับ นี่ก็คือสมบัตินะอพยพบทที่สิบเก้าข้อที่ห้าได้กล่าวไว้เหมือนกัน เป็นสมบัติที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะครับเป็นแล้วเป็นสมบัติของพระองค์เองด้วยนะครับ นะครับเป็นของพระองค์เป็นกรรมสิทธิ์ของพระองค์เป็นผู้ที่ถูกแบ่งแยกไว้บริสุทธิ์เพื่อถวายประกาศเกียรติคุณของพระองค์นะครับ เพื่อประกาศเกียรติคุณของพระเจ้าเลยนะครับสิ่งที่ยิ่งใหญ่การงานยิ่งใหญ่มากครับเมื่อเราเติบโตฝ่ายวิญญาณ นะครับจากนั้นก็คือเป็น ปุโรหิตหลวงก็คือเป็นกลุ่มใหญ่ นะครับดำเนินชีวิตที่ สำแดงกษัตริย์ฝ่ายสวรรค์ นะครับ แล้วก็เทิดทูนกษัตริย์ฝ่ายสวรรค์ก็คือพระคริสต์ และอาณาจักรตรงนี้ก็คือแบ่งแยก บริสุทธิ์นะครับเป็นของพระองค์เป็นพลไพร่ นะครับฐานะทรัพย์ล้ำค่าของพระองค์และเป็นพลไพร่ที่มีความล้ำค่าต่อพระองค์ในด้านการถวายเกียรติแด่พระเจ้านะครับแล้วก็ประกาศเกียรติคุณของพระองค์นะครับผู้ที่ทรงเรียกเราทั้งหลายออกมาจากความมืดเข้าสู่ความสว่างอย่างอัศจรรย์ของพระองค์ ขอบพระคุณพระเจ้าขอให้เราทั้งหลาย เข้าใจใน สิ่งที่เป็นแผนการ และก็น้ำพระทัยอันศักดิ์สิทธิ์ที่พระองค์ทรง เมตตาเรานะครับซึ่งเราก็คือเป็น กลุ่มปุโรหิตทำงานอย่าง การงานที่ยิ่งใหญ่ในการปฏิบัติของพระองค์ร่วมกันนะครับไม่แตกแยกกัน นะครับแล้วก็เป็นเครื่องบูชา ของพระเจ้า นะครับในพระสัญญาเดิมด้วยนะครับเรา ถวายผู้คนนะครับก็คือถวาย ทั้งเครื่องบูชาในพระสัญญาเดิมได้บอกว่าเครื่องบูชาเผาเครื่องบูชาธัญญาหารเครื่องบูชาสันติสุขเครื่องบูชาไถ่บาปและไถ่การล่วงละเมิด สิ่งเหล่านี้ก็คือเราถวายให้กับพระคริสต์และเราเครื่องเครื่องบูชาที่พระเจ้าทรงพอพระทัยและรับได้ก็คือพระคริสต์ นะครับเหมือนอัครทูตเปาโลได้เปิดเผยในพระสัญญาใหม่ก็คือถวายพระคริสต์แด่พระเจ้าวันนี้เราทั้งหลายเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่ในพระคริสต์เอเมนก็คือกลายเป็นพระคริสต์ขยายใหญ่ขึ้นในชีวิตของเราเราก็คือถวายแด่พระเจ้าถวายผู้คนที่เติบโตแล้วในให้กับองค์พระเจ้าได้อิ่มหนำขอพระเจ้าช่วยเรานะครับเราร่วมใจอธิษฐานพระบิดาเจ้าผู้ทรงพระคุณขอพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงประทานพระเมตตาให้แก่เราทั้งหลายขอชโลมเราโดยพระโลหิตของพระเยซูเจ้าเพื่อเราทั้งหลายจะติดสนิทกับพระองค์ให้พ้นจากความบาปการอาธรรมทั้งสิ้นขอชำระเรากายใจจิตและวิญญาณชโลมเราตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้าโดยพระโลหิตของพระองค์พระโลหิตของพระองค์ที่จ่ายเราทั้งหลายซื้อเรามาออกจากอำนาจแห่งความมืดเข้าสู่ความสว่างนั้นเป็นการจ่ายด้วยราคาที่แพงและสูงค่าขอพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเมตตาเราขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์เติมเต็มเต็มล้นเราทั้งหลายตลอดทั้งกลางวันกลางคืนให้เราแช่อยู่ในแม่น้ำแห่งพระคุณของพระองค์ขอพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเมตตาเราทั้งหลายขอเยี่ยมเยียนอารักขาเราทั้งหลายเราทั้งหลายเปลี่ยนแปลงใหม่ยังไม่พอให้เราทั้งหลายกลายเป็น กลุ่มปุโรหิตของพระองค์เป็นปุโรหิตหลวง เป็นผู้ที่เป็นชนชาติที่แบ่งแยกบริสุทธิ์ไว้ให้กับองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นอยู่ในฐานะที่สูงส่งเพื่อที่จะถวายเกียรติคุณประกาศเกียรติคุณที่พระองค์ทรงทำการอัศจรรย์ยิ่งใหญ่คือย้ายเราออกจากความมืดเข้าสู่ความสว่างแห่งพระบุตรที่รักของพระองค์ก็คือการดำเนินชีวิตในท่ามกลางคริสตจักรท่ามกลางพี่น้องทั้งหลายท่ามกลางพระกายของพระองค์ชีวิตฐานของการครอบครองอวยพรธรรมิกชนวิสุทธิชนทั้งหลาย ในการนำพาเราทั้งหลายทุกคน จึงอธิษฐานขอพระพรจากฟ้าสวรรค์โปรยปลายลงมา ดุจห่าฝนดุจ เมฆที่โปรย สิ่งที่เป็น ควันของความเย็นหรือว่าหมอกลงมาท่ามกลางแผ่นดินโลกให้ชุ่มฉ่ำเต็มไปด้วยพระเมตตาของพระองค์ในแต่ละวันในพระนามพระเยซูเจ้าอาเมน
ข้าจะทำตาม ไม่ว่าเป็นเรื่องใด ขอทรงนำไป เมตตาให้ข้าเกิดผล พร้อมทำทุกอย่างเพราะข้ารักพระองค์ขอมอบชีวิตเพื่อรับใช้ทุกลมหายใจ ข้าจะทำตาม ไม่ว่าเป็นเรื่องใด ขอทรงนำไป เมตตาให้ข้าเกิดผล พร้อมทำทุกอย่าง เพราะข้ารักพระองค์ขอมอบชีวิตเพื่อรับใช้ทุกข้าจะทำตามไม่ว่าเป็นเรื่องใด ขอทรงนำไป เมตตาให้ข้าเกิดผล